I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผมอากิโอเกมซัไทยแลนด์นะฮะวันนี้เราจะมาเล่นเกม HEADSHOT HEADSHOT ของกาลีนานะฮะ อ่า ก็เริ่ม อี พี หนึ่งเลยนะ ไอที่ อ่าว่าเสียงที่อันที่แล้วก็ อันที่แล้วมันเออ อันนั้นคือทดลอง อันนี้คืออันจริงไงเออ แล้วก็ผมได้ทำ intro อันใหม่ตัวเองเลยนะฮะ เป็น intro สาม ดี นะฮะ เดี๋ยว ได้ชมแน่เลย intro ใหม่ login เข้าเกม ไปไป ได้เพชรตั้งสามคน ของหายาก ได้อะไร อืดจ้ะ อ๋อฮะ ดี โอ้ย อยากได้ปืนเนี้ยเนี่ยอ่าเช่ามีแบบถาวรไหมอ๋อถาวรอันนี้ได้แล้ว L เออ เปลี่ยนเปลี่ยนปืนเป็น L ดีกว่า กดผิด อีกแป๊บ ได้รับภารกิจด้วย ข้อความอะไรเข้ามาเอ่ยโอ้ยได้ปืนใหม่ ได้ปืนใหม่ ปืนอะไรครับ สไนโอ้โห sniper rifle ครับ อ้ออวดเพื่อนนักหน่อย อิชะ action เลย อ๋อ วันนี้เราก็ไปทดลองปืนใหม่กันเลยนะฮะตอนนี้ไปทดลองปืนใหม่กันเลย เอาเป็นเออ ไอ้จ้ะเฮ้ยไม่เอาอันนี้ดีกว่า ใครไง พี เค mod ดีกว่า หนึ่งหนึ่งนะสองสองดีกว่ามันดิ จับคู่อัตโนมัติอ่ะไป go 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 พ่อมึงตาย ชื่อมึงนี่โอ้โห โหดชิบหายเลย เอ้าลืมเปลี่ยนปืนครับ อืมเดียวเท่านั้น <laughs> มี อาร์ พี จี แหละ ยิงแม่ง อู้แลกแลกอ่ะไม่แลก อุ้ยอ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยสไนนี่หว่า ปืนแบบโคตรดีดอ่ะขอออกก่อน เอาเกมไปเปลี่ยนปืนหน่อย เย่ ย่าย่าย่า ย่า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  ย่าย่าย่าสไนอันใหม่เกรดอะไรเกรด C นะฮะอ้าวไม่ใช่เกรด B โอ้โหเลเวลสามสิบ อันนี้ใช่ปะ นี่อย่างเท่ สามสิบหมดทุกอย่างติดตั้งเลยครับ อ่ะไม่ใช่สไนเหรอใช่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  ไม่ใช่เอามาแทนลูกซองแล้วกันแทนที่ เรียบร้อย มาลุยกันเลย เกรดเกรด B ด้วยมันไงมีแต่เกรด C อันนี้เป็นเกรด B อ๋ออย่างเท่เฮ้ยมีสองมีสองรูเว้ย เออไปไปต่อไปต่อ แข่งกัน go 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 ไว้หนึ่งสองสามอะไร เจอกับกัปตันเลส ที่จริงไม่ใช่กัปตันเลสมันเป็นแบบไม่ใช่บอทอะมันเป็นแบบคนแบบจอยกันอะ ใช่ อุ้ย โอ้ยิงหลายทีมึงไม่ตายวะ หนังเหนียวกันจังเลยครับเพ่ เพ่หนังเหนียวกันจังเลยครับเพ่ กูได้ระเบิดละกูลอยลำละ ไป โอ้โห โอ้ย ปืนแบบโคตรดีดเลย ยังฆ่าใครไม่ได้เลย เดียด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 วิดีโอสโกตุ่ม ยิงใคร ยิงหัวเรียบร้อย แตกหนึ่ง กูออกดีกว่าวะ อยู่ตรงนี้ไม่ดีเฮ้ยอึระเบิด ดีมากเก็บได้ละ ปาไปตรงนู้นปาไปตรงนู้น โอ้โหมึงปาไปไหน เดียด ยิงไม่หาจะโดนเลย ปุ้งหัวแตก ตายมึง เฮ้ยอย่าเป็นไก่ดิไว้นู่นอะ ปุ้งแตกอีกแล้ว ปาระเบิดไป เอาแกะ ปาห่าอะไรไปตรงนู้นล่ะ มึงขึ้นมาอีกทีมึงตายอ่ะ แป๊บแป๊บ เรียบร้อยหนึ่งตัว ตกเด้งสองดอก กูไปแล้ว เอ้า เออตรงนี้ไม่มีใครเห็นอ๋อมันเห็นเราละ อาร์ พี จี เสียงแม่งโคตรตลกเลย นี่ปืนสไน automatic เนี่ยบอกไว้ก่อน เฮ้ยหา หาแม่งเว้ยแม่งเว้ย เอาละโป้งเฮ้ยอีกนัดเดียวนั่นไง เก่งเหรอเก่งเหรอเก่งเหรอ เก่งเหรอ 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 แล้วเขาก็ตาย เอ้ยชนะ ฮ่าตายศูนย์โคตรเก่งอ่ะ ชัยชนะเป็นของเราละ ชัยชนะเป็นของเรา เย่ ทีมมีอะไรให้อัปเดตบ้าง โอ้ อัปเดตแม็กเว้ย อืม อืม อัปเดตไป อันนี้มันเลเวล โอ้โห โจมตีร้อยห้าสิบเจ็ด สามสิบหมดทุกอย่างครับ โอ้โห แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไร พอยิงแบบพวกบอท พวกบอทนี่น่าจะตายนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ รู้ละ ด่าน ไม่เอา มัน มันไม่ มันไม่ มันไม่ดี ไปแข่งอะไร อย่างนี้ดีกว่าแบบ โอ้โห มันดิ ลาหัว โอ้โห ด่านโหดเว้ย ไปเลย เอาใครไปดีอะ อันนี้ไปไม่ได้ กัปตันเลสมา เอ๊ะ เอาเพื่อนไปเนี่ย ไป Go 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 ไปไปไป ถือสไนมาเลยครับ เรียบร้อย นัดเดียวนี่จอด เรียบร้อย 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 นี่โคตรโหดอะมาทีเดียวสามตัวนี้ตายหมด เรียบร้อย เอ้าไม่เรียบ หัวเม่งมึงโผล่นะ มึงโผล่มามึงตายนะ มึงโผล่มามึงตายนะ อ๋อ เราจะต้องกำจัดเขาอะ อะไรวะ ผู้ชนะเฉยเลย เฮโด ไอ้พวกนี้มันกากจริงๆเลยโดนสไนทีเดียวนี่ตายหมดเลย เอาไปแข่งแบบคนอื่นนี่โอ้โห สองนัดสามนัดสี่นัดตาย ไปต่อ ปืนมันแรงจริง Yes. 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 สวยมาก กูหล่อเว้ย กูไม่ได้สวย ไอ้เชี่ยนี่มันทำอะไร ได้ได้ได้ เดี๋ยวกูหยุดให้ ปาระเบิดไป เอาระเบิดกูหมดอีกใช่ไหม ตาย กูแพ้ ชิบหาย กูต้องยิงไอ้ตัวระเบิดนี่มา ไม่เป็นไร ลองใหม่ เนี่ย มันเอาไว้อยู่ตรงนี้ อืม เร็วๆดิ เริ่ม ไม่รอใครตัดริบบิ้นทั้งนั้น ไปเลย มึงก็มัวส่องมา Go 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 น้องมาอยู่ตรงนี้มันถึงจะเห็นไอ้พวกนู้นได้ เรียบร้อย เก็บสอง รู้แล้วมึงไม่ต้องบอก เรียบร้อย เรียบร้อย อ่ะ เรียบร้อย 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 เรียบอ่ะ เรียบร้อยอ่ะ มึงหนังเหนียวจังวะ อืม เรียบร้อย หัวแตก ภารกิจลุล่วงไปด้วยดี โครบรา ฟิลคอน อืม อืม อันนี้ก็จะเป็น ฮ่า เพื่อนผมถึงเพิ่งถึงด้านนี้กันเลยเนี่ย ขอไปยาวๆเลยนะจ๊ะ ทิ้งเพื่อนละตอนนี้ อื้อหือ มีบอสด้วยด้านนี้ มันมาละ อุ๊ย ยิงไม่โดน หาย หนี เชียร์ละ เออ กูรู้แล้ว มึงก็ พูดมากชิบหาย เหี้ยโพ่งไม่นักปาระเบิดไง อ้าว หลบดิ เชียร์ละ เชียร์นั่นมันเลเวลเยอะว่ะ กูสไนกลเว้ย นี่พ่อเป็นนักเล่น อาร์ พี จี นะฮะ มึง อาร์ พี จี กูขอมั่งดิ อืม สักนัดหนึ่ง เอาอีกสักนัดหนึ่ง เดี๋ยวมันฟื้นคืนชีพก่อน กูยิงก่อน เออ ยิงไม่โดน ไม่โดน คลิก scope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  ยังก็เล่น พี บี คลิก scope หัวแตก พ่อเป็นนักเล่น อาร์ พี จี ไง ว่างานนี้ อาร์ พี จี กูหมดละ โอ้ย ตายครับ จบชีวิต สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้แบบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ and คอมเมนต์กันด้วยนะฮะ การเล่น HEADSHOT นะฮะ เออ ขอสุ่มกัน โอ้ย ได้เพชรสามสิบ อ่ะ การเล่น HEADSHOT นะฮะ อยากให้กูอะไรอีกอะ การเล่น HEADSHOT นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย